เดี๋ยวจะรำล็อกซี่ให้ดู จะรำให้ดูเลยจังหวะเนี้ย อืมถ้าหนึ่ง cooldown แป๊บนึงเดี๋ยวฟิกปลาดอกนะครับผม เอ้ย เอ้ยปิง แป๊บ เจอไม้เด็ดเดี๋ยวเจอไม้เด็ด ฝากไว้ก่อนล็อกซี่เมื่อกี้เนี่ย บูทไปเลยจังหวะเนี้ย เคยเจอปัญหาตอนเล่นเกมใช่ไหม เล่นอยู่ดีๆเกมกระตุกเกม lag เน็ต ping และวันนี้พี่มีแอปแอปหนึ่งจะมาบอกนี่เลย W Game Booster แก้ปัญหาเกมหน่วงเกม lag เน็ต ping ลดการล่าช้าได้ดี และยังรองรับหลายเกมใช้กับเซิร์ฟเวอร์อื่นได้ด้วย ที่สำคัญแอปนี้ของก็ฟรี แก้หน่วงแก้ lag แก้ ping คิดถึง W Game Booster ลิงก์ก็ใต้คลิป บูทมาแล้วไอ้น้อง พี่บูทมาแล้ว ไปไหน ฟิกปลาดอกจังหวะเนี้ยเฮ้สัตว์ ก็สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มนายชายโสดอายุ ยี่สิบเจ็ด เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ Final Off Lane เจอกับมาเนาะเจอกับวอลขาดนะครับผมเกมนี้ก็อยู่เอ่อ ในโหมด ซี โอ วี นะครับผมอ่ะมาดู ซี โอ วี กันเลยนี่เป็นคลิปแรกนะที่พี่จะลงนะ ไม่รู้ว่าเกมนี้เราจะได้คลิปกันหรือเปล่า <laughs> เกมนี้ไม่ได้ hardcore ไม่ได้เอา kill เยอะนะผมเกมนี้จะเป็นการเดินเกมนะล้วนๆนะครับผม อ่ะใน ซี โอ วี เล่นยังไงนะพี่นะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน เกมนี้เลยนะ เป็นไข้นะครับผมเกมนี้ก็ว่าจะจะพักก่อนนะไม่มีคลิปจะลงให้น้องๆน้องๆทองคลิปนะครับผม <laughs> พี่ลงคลิปหน่อยอาจจะลงให้กันแล้วกันลำบากนะตอนนี้นะครับผม ไข้ขึ้นสูงมากเลยเนี่ย โอเคนะครับผม ได้อยู่น่าจะได้อยู่หรือเปล่า ได้แหละ ยังลำได้นะครับผมวันนี้น่าจะลำไม่ออกนะ ถ้าเราฝืนดันทุลังเก็บแต้มต่อไปแต้มอาจจะตกนะครับผมจะเป็นตัวน่าจะเป็นตัวถ่วงของทีมนะ เอา ไป ถ้าเป็นตัวถ่วงของทีมเลยเนี่ยจริงๆถ้าเราฝืนเฮ้ยตายไหมเนี่ยโอ้ไม่ตายนะผม เราไม่ฝืนดันต่อนะเกมนี้เราก็จะไปบรรทมแล้วนะไปเฝ้าพระอินทร์ละ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะรีบทำเดี๋ยวจะรีบจบเกมจะรีบตัดลงให้เลยนะครับผมไม่ให้ลงสองวันแล้วเนี่ย ถ้าคลิปไม่มีเอฟเฟกต์อะไรก็ขออภัยด้วยครับผมถ้าคลิปไม่น่าดูนะคลิปนี้พี่ขอ ขอเถอะวะขอสักคลิปเถอะ <laughs> เราไม่มีคนตัดนะผมเราตัดเองเราทำเองนะผม เราเป็นไข้ด้วยไงปัญหานี่ไง ไปไปหาหมอดีไหมเนี่ย เกมนี้ถ้าลำขัดหูขัดตาเมนฟอเรนต้องขออภัยด้วยนะครับผม ไม่ไหวจริง นะ ว่าจะไม่ค่อยพูดแล้วเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันไม่มีอะไรนะผม โดนขัดง่ายจังเลยนะ ulti เนี่ย ปรับให้ปรับให้ทีเถอะวะ <laughs> ยิง ulti เนี่ย ปรับให้มันโดนขัดยากๆหน่อยก็ได้นะ ดู ดูลำ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว น่าจะเอาเนี่ยไม่รู้ว่าเราไม่มี ulti เนี่ยเอาหลบสิจ๊ะหืเชิงพี่หนานะน้องบอกไว้ก่อน เล่นกับพี่หน้าป้อมมาเสีย ulti ฟรีนะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวน้อง หื
Tower is under attack.
เสีย ulti ฟรีนะไอ้น้องเพื่ออะไร <laughs> พยายามเอา ulti ม้าออกนะครับผมเวลาเขาไปเติมเพื่อนเขาจะเล่นง่ายนะตอนนี้ม้ามี ulti แล้วถ้าไปเติมเพื่อนเราก็เขาก็น่าจะเล่นยากนะครับผม เขาน่ะถ้าเขามี ulti เขาไปเติมกลางได้จริงๆ เขาไม่เล่นนะครับผมเดี๋ยวรอ wave มันยิงกันฟรีนะ wave dark ยิงกับ wave ธรรมดานะครับผมทีมตรงข้ามเขาได้ dark เนาะ นี่คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเขาไม่ได้รับ wave ละ <laughs> dark ยิงตายนะครับผมหนึ่ง wave เต็มๆนะ โอเค แล้วก็ ว่างก็ หาเก็บ object ไปนะครับผม นะ มาอยู่กลางละ มาไปรับ wave กลางแทนนะครับผม <laughs> โอ้ยจะจามนะครับ เออเราไม่ต้องเติมก็ได้มั้งเกมเกมเนี้ย
An enemy has been defeated.
น่าน่าจะต้องเติมแล้ววะ น่าจะต้องเติมแล้วแหละช็อตเนี้ย อืม flicker โท อ่ะดูทรงเรียบร้อยว่ะ <laughs> มาเก็บซาก <laughs> เออหนีได้ป่ะเพื่อนน่าจะหนีได้แหละโดดข้ามคือ รอ โอเค
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
หลับสบายในฟอเรนกู ออกก็ ขึ้นประมาณนี้นะผมออกเท้าเกาะแล้วก็ Night Blade แล้วก็ตัดเลือดนะผม รับรองต้นเกมว่ายืนนานแน่นอนนะครับผมปกติบางทีเราเข้าไป fight บางทีถ้าเราออก รองเท้ากันซีซีแล้วก็ spear เลยบางทีมันบางไปนะครับผมมันบางเกินนะ อืมคลิปนี้รับแปลกๆ <laughs> นะครับผม ก็อย่างที่พี่บอกไว้ ต้นต้นคลิปนะครับผมพี่เป็นไข้นะ ตอนนี้แค่เล่นเกมก็หอบแล้วกูนะครับผมเกมนี้จะนอนจริงแล้ว ถ้าพี่หายไปวันสองวันไม่ต้องสงสัยนะ ขอเวลาพักก่อนนะครับผม
หญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ถ้ามันหายเร็วนะพี่ก็จะลงคลิปต่อเนื่องให้นะครับผม บรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงอ่ะที่บ้านอ่ะ อืมลำอะไรวะเนี่ยขอก็แล้วกันม้าเนี่ยขอนะ เอายอนอีกตัวหนึ่งนะครับผม
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ลำพังลำพังเล่นเกมก็หอบแล้ววันนี้นะไม่ต้องไปทำอะไรหรอก <laughs> โอเคตีป้อมไปนะ นี่เป็นเลสระดับประเทศหรือเปล่านะ จำไม่ผิดนะครับผม เอ่อ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ต้องสลับแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเอาได้ก่อนก็ได้นะครับ ความรู้สึกช้าช้าวันวันนี้นะ <laughs> ตัดสินใจไม่ขาดนะครับผม <laughs> เอ่อมาอยู่บน มาเงิน สองพันแปด นะ เรากดเลนได้นะมา แพทนี้ ไม่ต้องแบนก็ได้นะตรง เพราะเขาจะจีบออฟเลนอะนะครับผม แก้ง่ายนะ
An ally has been defeated.
อืมเก็บดอกหลังโทษ อ๋อมีแข็งอีก จบไหมเนี่ยเรา เฮ้ยวีเลสได้ไหมอ่าเรียบร้อย หมดตี
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
อ๋อใจจะขาด ใจจะขาดในการเก็บดอก <laughs> นะ จะบ้าตายนะครับผม
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ทันไหมเนี่ย เตือนเข้าหลังคีปด้วยนะยอนเนี่ย รู้มาก ไม่ละปลาดอกโดนด้วยนะ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เกมนี้พี่เน้นถึกนะครับผม เพราะว่ามัน มันตัวเด่นมันตัวต้นเกมอะนะครับผมเน้นถึกเน้นอะไรไว้ไว้ก่อนนะว่าเลือดต้นเกมเราชิวออฟเราเราได้ประมาณพันสองนะถือว่าเยอะนะครับผม ก็จะออกเป็นพอตัดเลือดแล้วก็ขึ้นสเปียร์ก็ได้นะตอนนี้เราค่อนข้างที่จะถึกแล้วนะครับผม เราถึกพอนะครับผม เอา damage นะ
Enemy has been defeated.
Double kill. An ally has been defeated. You have defeated
อืมเกือบล่วง
kill.
<laughs>
Triple kill. Your team
กั้นหายใจกันเลยทีเดียว
tower.
นะครับผม
Your team has destroyed a tower.
และ ออโต้มันปาไปไหน <laughs> ถามจริงนะครับผมมึงปาไปไหนของมึงเนี่ยฟอเรน โอ้ย
ขอให้โชคเข้าข้าง
โอเคทันอยู่นะ หลบแบบดิจิตอลนะครับผม น่าจะเอาตายเนี่ยดูดูทรงเนี่ย แนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะเอาตายเนี่ยได้มันแค้นจัดเลยเนี่ย อ่า ไปไปเลยเพื่อนหมดแล้วล่ะ
Enemy has been
<laughs> งงดิเจอรองเท้าเกาะของพี่เข้าไป ตีไม่เข้านะครับผม เออจุดจบคนหิวนะแพนด้าเนี่ย นะ
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
อืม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 อะไรแวบๆอะไรแวบๆเมื่อกี้เนี่ย ไป ตัวหนึ่งไหมเพื่อนช่วยกันเพื่อน ไปเพื่อนฝันดี
An enemy has been defeated.
โอ้ โอเค
Dark Slayer has been summoned.
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย ว้าว อย่าทำ
โอ้ไม่รอดว่ะ จบเพื่อนไม่ไหวแล้ว น้องๆบอกให้ลงคลิปฝืนสังขารมากเลยเนี่ย ก็สังไงชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่นะเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายนะครับผมก็ได้จบไปแล้วดูทรงกันได้มึงพระเอกอะ <laughs> ไปละ